มักขั้นเลย
หั่น ออกหากินเนาะแต่ละมือ เก็บหมดเลยจังไว้มื้ออื่นจังหน่อย
มักเติบ
เม็ดยังงามเลย ปลูกได้งาม ค่ะนี่เบิ่ง
กลับบ้านวันไหนคนโคราช
มื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นสั่งข้าวโพดเด้อ
คนโคราชคนโคราช คือบ่เอาแตงไปขายอีกอยู่
หมดแล้ว
คุณดิ แตงทั้งคุณ
แตงทางใด
คุณนี่แตงทั้งตรงหน้า
บ่
ข้าวโพดไอ้อิหยังเกาะข้าวโพดแหล่เนาะค่ะข้าวโพดข้าวก่ำบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ข้าวโพด มณีแดง
คันบ้านเฮาเอิ้นข้าวโพดข้าวก่ำแต่พันธุ์ของเขาชื่อ
ข้าวเหนียวหวานมณีแดง
ข้าวโพด เนาะ ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานมณีแดงค่ะพี่น้อง
นี่
ของแซ่บนี่
เม็ดเพิ่นสิสีแหล่ๆฮะ
ทางโคราชคือบ่เห็นมีปลูกทางนี้ เม็ดแพงหวะ
แพงกว่าโตโต
บ่เห็นมีไผปลูก
กระแพงกว่านั้นดีน้อยๆ
ขาว แพงกว่าโตขาวจักหน่อยนี่แหละ
สองร้อยบ่ถึงไง
โลหนึ่งนะ
เออ
พัน
โลละพัน
ป๊าดแสดงว่าข้าวโพดสับถูกกว่านี้
ข้าวโพดสับถือกว่าอันนี้แพงกว่า
บ่สับ
โลละพัน
โลละพัน
สีเพิ่นงามงาม
อืม เนาะ
สีเหล่
โอ้ปลูกได้งามอีหลี โลหนึ่งจักฟักนี่นะ
สี่ฝัก
สามสี่ฝักเหรอ
อืม
เดี๋ยวแกะเม็ดให้เบิ่ง
เบิ่ง
เม็ดเขาก็นี่สี
จักสามร้อยก็ได้เท่าใด อืม
เม็ดงามเต็ม
เราอยู่ก็บ่ทันเคยกินก็สิลองกินเบิ่งเด้อจ้าซื้อเพิ่นไป ต้มโคราช
เหล่ๆสีเหล่ๆ
ที่แหล่ๆ
นี่
พันว่าแซ่บ
แซ่บ พันมันจะออกมันก็คือข้าวเหนียวเฮานั่นแหละรสชาติคือกัน
คือกันแหละแต่เม็ดเพิ่น
จ้ะ แค่เม็ด
สีนี่สิ
เนาะ
ต่างกันแค่สีส่ำนั้น
ข้าวเหนียวหวานมณีแดง
คันคายเลยเนาะ
อยู่แก้ววันนี้เลยบ่
อืม พรุ่งนี้ตอนเช้า
เนี่ยเขาสิหักหมดวันนี้เด้
พรุ่งนี้จงไหวมันเป็นหยังดอกคืนเดียว
<laughs>
เอามื้ออื่นแม่นบ่
เออตอนเช้าค่อยหัก ไปกินข้าวแล้วก็ ไป
เฮ็ดแล้วนะเรา
บ่ให้เพิ่นน่ะชาติเฮ็ดต่อ มันก็เหลือบ่หลายดอก
ถูกต้องหักเองบัดนี้
อืม
สิหักแถวพุ่น
สลับกันเก็บเด้อ
โคราชหากิน
<laughs> ฝากกดติดตามให้เด้อนี่น่ะ มาบุรีรัมย์ก็เลยเห็นมันหักข้าวโพด
อื้อถุงขาด
เก็บ
ถุงปุ๋ยนี่ที่เรียบอะไรเนี่ยไว้ครับ
ต้นมันละขายได้อีก
แมนขายคือกัน เขาซื้อไปให้งัว
ปลูกอีกเดี๋ยวก็ได้หาเฮ็ดอันนี้
พู้นแหล้ว ตุลาพู้นแหล้วปลูกอีกรอบนึง
อยู่
เขาเบิดฝนพู้นละ
อีกด้น
ช่วงหน้าฝนบ่ค่อยอยากปลูกครับมันเป็นช่วงพายุบางทีเขาปลูกแล้ว ต้นข้าวโพดมันล่มไหมเจอลมเจอฝนไหม ล่ม ถ้าล่มแล้วบ่เป็นฝักเด้เพิ่นเธอ โอ้เป็นฝักอยู่แต่บ่เป็นเม็ด มันบ่เป็นฝัก
อืม
เป็นฝักแต่บ่เป็นเม็ด
ของปุ๋ยขาดแล้ว
อุ้ยขาด <laughs> นี่คือเดียบ ไปแบบนี้ ขายดีบ่เตียงครับคุณ
ขายดี
เนี่ย มันได้กำไรครึ่งต่อครึ่งบ่
ได้กับสี่หมื่นสองเที่ยว แรกได้หมื่นหกเที่ยวสองได้สองหมื่นสอง
อืม
ขายแพงน้ำแหละลูกแปดสิบลูก
ขายยังถือกันหน่วยบักใหญ่
หกสิบ แกงข้าวหวานน้ำแหละ หวานคือข้าวโพดนี่แหละ
ข้าวโพดก็หวาน หวานฮอด คนหักคนละ นอน
อืม
ก็เจาะ
อืม
กระบอก
ยังเร็วเลย